จะพูดอะไรก็พูดผมไม่เคยพูดถึงใครทั้งนั้น
เออ นู่นเยอะป้า
ผมบอกตลอดผมไม่เคยพูดถึงใคร
ไม่พูดถึงอะไรเขาก็ยังบอก พูดถึง
ฟังเขานะไม่พูดถึงอะไร อืมอืม
คนที่มันจะรักกันนะมันก็จะรักเรา
เข้ามาเลย
มันก็จะไม่รักเราไม่ว่าเราจะพูดอะไรมันก็จะไม่รักเราหิวแซง
วางตัวมั่นใจหน้าตัวเองเหมือนแบบเหมือนตีระดับหนึ่งมาคุณมาเดียว
เอาไม่หรอกเขาบอกอยู่ว่าอยู่ไม่โบก
กูไม่ต้องใช้แซงนะ กูไล่ของกูอ่ะกูไม่ต้องการให้ใครมาเล่กู
ไปคุยกับใครก็ได้
กูแค่จะบอกว่ากูไม่ได้ลอกใคร
ฆ่าตัวเองนะ
กูโตพอ
คุยกับใครมันคุยได้แต่บางทีมันดึงจอยไปคุยมันไม่สมควรตรงนี้
ฟัง อืม
เอาจอยไปอ้างตลอดเป็นเพราะจอยผิดอย่างนู้นอย่างนี้ไง
ขึ้น ขึ้นไปก็คุยไม่รู้เรื่องหรอกเขา
ไม่ต้องหรอก
ปล่อย
คน
หยาบคายอ่ะเขาหยาบคายมากไม่ขึ้นหรอก
ไม่เรา ไปขึ้นเขาไม่ได้ถ้าเขาอยากไอ้นี่
ปล่อยมันเถอะ
เอาจอย
เขามาขึ้นที่เรา
อืม
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
ไม่ไม่ไม่
ปล่อยเลย
ถ้าเขาตะเกียต
ปล่อยเลยไม่ต้องคุย
ปล่อยให้มันเห่าไปเถอะ
อนแรกเขาจะขึ้นเขาบอกว่าให้จอยขึ้นไลฟ์กับคู่กับเขาแล้วทีเนี้ยจอยก็จะขึ้นไงแล้วทีนี้ก็เลยน้องบอกว่าคือตอนเนี้ยเขาหยาบคายมากขึ้นไปก็พูดไม่รู้เรื่อง
ผู้หญิงอะไรมาคุย ไร้สาระ
หยาบ
ทำไมคุมตัวเองไม่อยู่อะทั้งที่ตัวเองเป็นคนก่อเรื่องมา
หยาบอะ หยาบมาก
ปล่อยปล่อยเถอะ
อืม
ทำไมได้ครึ่งเดย์สักครึ่งนึงก็ยังดี
นิ่งโคตรนิ่ง
เปิดเสียงเปิดเสียง นี่
แล้ววันที่ผมเลิกคุยกับนั้นแล้วครับ ซึ่งเป็นวันที่ผมอ่ะ
อืมเอาเครื่องนี้ไปเลย
บอกกับปิงว่าผมจะคบกับปิง
จะอ่าน
ไม่ต้องดูหรอก
นั่นคือวันที่ผมบอกว่าผมไม่ได้คุยกับนันและ
เราก็ไลฟ์ของเราไป
ก็ไม่ได้คุยกับกำนันมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยเป็นอาทิตย์
ฟังแล้วหมดความอดทน
ก่อนที่ผมจะออกมาพูด
อ่ะจะชี้แจงเขาบอกว่า
ก่อนจะออกมาพูดอ่ะ
ที่เขาคุยกับคนใหม่อ่ะเขาไม่ได้คุยกับจอยมา
ผมว่าทุกคนครับผมเลิกคุยกับกำนันแล้วครับ
เป็นอาทิตย์ไม่จริงค่ะ จอยจับติดเรื่องผู้หญิงคนนี้นะคะ
ผมไม่ได้คุยกับกำนันเป็นอาทิตย์ครับ
น้องบอกให้ปล่อยให้มันขึ้นไป
ก่อนที่ผมจะบอก
อืม
และหลังจาก
คนจะได้รู้
จอย
บอกนั้นผมก็คบกับปิงเป็น
สันดาน
ดูแชท
แฟนครับ
มีบอกแล้วว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องแคปแชทเลย
ผมรู้จักกำนันวันที่ 30 พฤษภาผมรู้จักปิงวันที่17
นานมากด้วยครับ
กรกฎาคมผมจำได้ดี
อืมปล่อยให้มันขู่สันดานเห่ามันก็เงียบ
ผมจำได้ดีเลยว่าผมไม่ได้หลอกใครแล้ววันที่ผมไปจีบ
จริงๆจะมีใครก็มีไปปะ มานู่นนี่ทำไมนี่มันจบไปแล้ว
ใช่ แล้วตอนนั้นเรายังคอหวานกันทุกวันด้วยซ้ำ
ใครจะมองว่าเมีย ก็แล้วแต่มึงแต่กูจะบอกว่าผมไม่ได้หลอกครับ
มาดึงเพื่ออะไร
ถ้าอยากหักหน้าเลยอะ
กระแส
ก็ไม่มีใครมาช่วยผมหลอกด้วย
ตอนเขาไลฟ์ตอนเนี้ยเขาพูดอะไรมาเรางัดหลักฐานโชว์ทางแชทเราเนี่ย
ผู้ชายอะไรแบบนี้
คือแบบจะหน้าแตกหมดเลยอะ
ผมไม่อยาก ถ้าเขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศแม่ผู้ชายก็เป็นเพศพ่อเหมือนกันผู้ชายไม่มีสิทธิ์พูดเหรอ
ก็คือแบบ ไม่ต้องทำแบบนั้นอะมัน ให้เขาทำคนเดียวพอ
ปล่อย
แม่มีสิทธิ์พูดอย่างเดียว
เข้าไปเลย
ไม่ใช่ผู้ชายไม่มีสิทธิ์พูด
พ่อมีสิทธิ์พูดเหรอ
เออแต่ว่าต้องแมนกว่านี้หน่อย
ครับ พี่พูดถึงหนู
ไม่สน
นึกออกปะ
ทำไมครับทุกไลฟ์เลย
ใครจะมองว่าเป็นเมียเป็นชายแล้ว
อืม
ใช่
แต่
ไม่ใช่ผู้ชายไม่มีสิทธิ์
แล้วก็
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าผู้ชายไม่มีสิทธิ์พูดหรอผู้ชายมันมีสิทธิ์พูดผู้หญิงก็มีสิทธิ์พูดมันมีสิทธิ์พูดก็เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละแต่ว่าคำพูดของมึงอ่ะมึง
พูด มันไม่ได้เกี่ยวผู้ชายมีสิทธิ์พูด ไม่งั้น
แค่นั้นเอง
คัดมึง
ไม่สนใจหรอกครับ
กันหน่อยดีไม่ใช่แบบ
มันคนละเรื่องกันนะเขาบอกว่าผู้ชายไม่มีสิทธิ์พูดเหรอมันคนละเรื่องนะจอยไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะถ้า
พูดแบบบางทีอ่ะ ใครอ่ะคุณบี
ผู้หญิง
ทุกคนเห็นอันนี้คือไลฟ์แรกนะ
เรา จอยก็มีสิทธิ์
เหรอ
แต่เขาพูดถึงจอยทุกวันเลยนะ
จอยก็ยังไม่พูดเลยนะ
ใช่
จอยก็มีสิทธิ์พูด
คือมึงก็มีสิทธิ์พูดอะแต่มึงเลือกยังเลือกที่
แต่ทำไม
สบายเรากินไหม
จะไม่พูดเลยเออ
ใช่จอยก็มีสิทธิ์พูดผู้หญิงก็มีสิทธิ์พูดผู้ชายก็มีสิทธิ์พูดแต่จอยเลือกที่จะไม่พูด
คุณไม่ต้องพูดถึงผมผมไม่ต้องพูดถึงคุณแค่นั้นจบ
แต่เขาพูดถึงทุกแชทเลยทุกไหลเลย
ดี
แค่นั้นเอง
แบบเนี้ยเหมือน หิวเหมือนสร้างกระแสตัวเองอ่ะ
ง่ายๆเรื่องนี้มันจะจบลงง่ายมากแค่คุณไม่พูดถึงผมผมไม่พูดถึงคุณ
อะไรนะ
ทัวร์ลงเลย
จบ
มันใช่เลย
490 ซีเม
แค่นั้น
ไปลงไหนบ้านมัน
990
ค่ะ
ไปลงบ้านมัน
ผมอยู่ผมมาตั้งนานผมไม่เคยพูดถึงใครด้วยซ้ำผม
บ้านเขา
ที่กูไปคุยกับพี่หลิวดิไปข้างนอกมันวิดีโอคอลมา
ไม่เคยให้ร้ายใคร ผมไม่เคยใส่ร้ายใครผมไม่เคยพูดถึงใครเสียหาย
อ่านดิอ่านเมนช่วยอ่านเมนหน่อยอ่านเมนช่วยหน่อยอ่านแล้วก็จำไปเฉย
ผมอยู่ผมดีๆผมอยู่ผมเฉยๆ
เหรอ
ผมอยู่แต่ผม
มันวิดีโอคอลมาไปคุยข้างนอก
อ่ะอะไรวะ
ผมทำคลิปบ้าๆบอๆของผมแค่นั้นเอง
ๆอืม
ฮะ
คนดีดมา8,200
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องแบบนี้แหละคน
ใช่ใช่
ผมไม่เคยพูดถึงใคร
ดูเยอะ จริง
ไม่เคยบอกว่าใคร
เดี๋ยวนะ
ยิ่งพูด
ไม่ดี
แบบยิ่งพูดยิ่งตลกอะนึกออกปะ
ไม่เคยบอกว่า
เดี๋ยวนะไม่เคยพูดถึงใคร
คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีผมไม่เคยพูดถึงใครเลยสักคนเดียว
เอ้ย
ผมบอกมาตลอดว่าทุกคนดี
ปล่อยมันพูดเถอะ
เออมันอยากพูดอะไรก็ให้มันพูดไปเถอะ
ผมไม่เคยบอกใครไม่ดี
อืม
แล้ววันนี้ถ้าบอกว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไร
แบบยิ่งพูดยิ่งตลกแบบยิ่งพูดยิ่งแบบว่า
ไม่เป็นไรเลยจริง
เน่าอะ
จอยไม่ต้อง
ๆไม่เป็นไร
นึกออกปะ
พูดก็นั่งฟังเขาคุย
แต่อย่ากลัว
เออมึงไม่ต้อง
อย่างเดียว
เป็นเมียเป็นหน้าตัวเมียไม่ใช่
พูดหรอกเสียเวลากับคน
ไม่ต้องโต้ตอบ
เขาก็ฆ่าตัวเขาเองแล้วเราต้องพูด
แบบเนี้ย
ไม่ได้หวากัน
อะไรเยอะแยะ
มึงอยู่นิ่งๆอ่ะ
เราไม่ได้หวากัน
ถ้า
กูบอกเลย
คนเรามีสิทธิ์รักมีสิทธิ์เกลียด
ตัดความเป็น FC ออกนะแล้วมองผู้ชายที่คุยถึงผู้หญิงแบบนี้นะ
ใช่ไม่แมนเลยไม่มีความแมนเลยสักนิดเดียว
แต่ว่าวันนี้ผมมีแฟน กูขอกับปิ้ง
จริง
มันเหมือนคือคุณก็รู้ว่าคุณอยู่ณจุดนี้แล้วทุกอย่างมันมีคนอัดไว้อะแล้วแบบมันย้อนแย้งอะ
คิดกับคนอื่น
ปล่อยเขาคุยไปเลย
ตอนเย็นตอนค่ำพูดอยู่แล้วตอนนี้บอกไม่ได้พูดมันแค่ยังไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
ไปเลย
เห็นไม่ผิดคนอื่นจริงนะใครไม่ผิด
อยากเจอจอยให้ไปเจอที่ไหนนะจอย
ๆแล้วเวลา แล้วเวลานางพูดอะไรนะจำคำพูดตัวเองให้ได้อะ
ถ้าอยากเจอจอยให้ไปเจอที่ไหนนะ
การที่กูจะมีแฟนสักคนหนึ่งกูผิดด้วยเหรอ
มันไม่ผิด
หึ
มันไม่ผิดที่มึงจะมีแฟนสักคนน่ะแต่ว่ามึงก็เลิกพูดถึงเพื่อนกูดิ
แล้วมึง มุกอะไรนะแล้วมึงไลฟ์ว่าอะไรให้ไปเจอเธอที่ไหน
กูแม่งมัน
ที่ไหน
อีเมลไง
ความรักเป็นแค่
อ๋อ
อู้นี่ก็
อ๋อ
นี่แบบ
ถ้าใครอยากเจอจอย
ใจเย็นๆ
ใครทันปะ
เบาๆ
ง่ายๆเลย
อืม
อะไรนะ
ผมรักกัน
เขาอยากเขาให้เธอไปเจอเธอที่ไหนนะ ถ้าจะ
มีใครทันอันนี้บ้างคะ มีใครทันไลฟ์เขาตอนค่ำบ้างคะที่เขาบอกว่าที่มี FC ถามเขาว่า อยากเห็นพี่จอยแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากเจอจอยให้ไปเจอที่เปลว เปลวภาษาใต้แปลว่าที่เผาศพนะคะ
แรงมาก
ประโยคนี้แหละ
เนี่ยคิดดูดิ FC อ่ะ ถึงกับต้องทักมาบอกขนาดจอยไม่ได้ทำอะไร
ประโยคนี้เลยมี แม่แม่ให้จอยไลฟ์เพราะประโยคนี้ ให้ไปเจอที่เปลวจะยังไม่ตายครับ
ทำไมเขาพูดแรงจังทำไมของกูไม่มีเสียงวะ
ทำไมถึงจอยถึง เป็นกี่วันแล้วอะ ยังไม่ถึงยังถึงเดือนปะ
ผมไม่ได้มาลอกใครครับผมไม่ได้เป็นตัวลอกใคร ผมไม่ได้หัวร้อนผมไม่ได้สติหลุดอะไรขนาดนั้นนะ ผมแค่รู้สึกว่านี่คือตัวผมครับแต่ผมก็ไม่เคยบอกว่าผมเป็นคนดี
อืม
ตัวเองก็เก็บไว้ใช้กับตัวเองสิมาใช้กับคนอื่นแบบเนี้ยบ้าหรือเปล่า ถ้าตัวเอง
อืม จะดูอยู่
ฟังแล้วฟังไม่ได้
ฟังไม่ได้เลยอ่ะปิดไลฟ์เหอะ
หยาบ อืม
หัวร้อนแล้ว
จริงแบบ
อย่าไปดูเลยดูแล้วยิ่งทำให้ประสาทเราเสียเปล่า
พูดแบบ หัวเสียแบบแล้วเป็นคนที่แบบ บอกว่าไงดีวะ จะพูดว่า
ก็ ไม่ต้องอธิบายหรอก
ต้องพูดให้ตัวเองดูดีไง
สิ่งที่เขาพูดตอนนี้มันอธิบายเขาได้ดีอยู่แล้วจอยไม่ต้องพูดจอยก็
ไม่ต้องพูดหรอก
นิ่งเหมือนเดิม
อืมจริงต้องว่าปล่อย
นิ่งเหมือนเดิมอ่ะเชื่อพี่
หนูก็นิ่งแหละที่หนูมาไลฟ์วันนี้เป็นเพราะว่า
จริงๆอ่ะจะไม่คุยกับเขา
จริงๆอยากไลฟ์เล่นๆเฉยๆเราอยู่ด้วยกันไม่ได้จะไลฟ์อะไรเรื่องนี้เลยจริงๆแล้วอ่ะ
ชัด แต่มีคน มาทักกับเราไง เราก็เลยอธิบายยาวเลย
นะ เมื่อกี้เราก็จะแค่ไลฟ์กันเล่นๆไม่ได้จะพูดถึงอะไรแบบนี้เลย
ใช่ เดี๋ยว
ถ้าไม่มี
แต่
จบไลฟ์นี้จอยก็อยู่ของจอยเหมือนเดิมแค่นั้นเลยแต่แล้วก็อยากให้รู้ว่าพาดพิงถึงอีกแค่นั้นแหละค่ะ
เพราะเขาคุยถึงเราไม่รู้กี่รอบกี่ครั้งเรานิ่งนิ่ง
ทุกคลิป
ทุกคลิป
แล้ววันนี้เราไลฟ์กันเล่นๆไม่ได้เอ่ยถึงเขาเลย
ทุกไลฟ์ทุกไลฟ์
พอมี FC มาถามเราอธิบายไปแค่นั้นเองแล้วเขาก็มาไล่ด่าเรา ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยเนี่ย
ใครขึ้น
นี่ไง
จับดูดิขึ้นจริงอ่ะจับดูดีแล้วดูสิ
หลับอยู่แล้ว
หลับยังตายโอ้
นั่นแหละ เห็นแล้วใช่ไหมแล้วคนที่ว่าพี่ FC ที่ว่าจอยอะนะทีเนี้ยเข้าใจจอยหรือยัง
ประสาทประสาทก็อยู่บ้าน
เถียงเป็นผู้หญิงเลย ขนาดว่าเราเถียงเก่งยังสู้แป้งไม่ได้เลย
เอาแป้งแป้ง จังจะโดนอีกแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งจะโดนอีกแล้ว
หกหกหก
นั่นไง
หก
หกที่ไหนเรา
ลืม
ไม่สวยไปไหนก็ได้วันกลับบ้านเที่ยงยังได้เลย
เอาครับ
ก็มาดิ
นั่นแหละ
ก็มาดิฮู
ต่อไปก็คือถ้าเหมือนอย่างเป็นไรหน้าอย่างเงี้ย ถ้าถามถึงบางคนที่ไม่ได้มาดูเมนต์นี้หรือว่าถ้าถามถึงเขาจอยก็จะทำของจอยแบบเดิมคือจอยข้ามเมนต์จอยไม่อ่านจอยไม่พูดถึง
ไม่ว่ากันนะคะ
นะคะ จำปากจอย
ก็ถือว่า
จำปากจอยไว้เลย
เราพูดไว้แล้ว
เป็นสิ่งที่ทำปกติอยู่แล้ว
เราจะไม่พูดถึงจอยข้ามเมนต์จอยขออนุญาตข้ามเมนต์จะไม่นี่
อิ่มยัง
จัง
แต่เนี่ย จอยจะทำเหมือนอย่างที่จอยเคยทำมาตั้งแต่แรก
หลิวว่าอยู่ภาพมันของใครวะ
อะไรนะเอาเนี่ย
ขอแค่วันนี้ไลฟ์นี้
โอ้แล้วก็นั่งเงียบเนาะ
ขอแค่วันนี้ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียว
ขวดบังโถ
เออ
ไม่งั้นนะหมด
ไม่ตักให้ก็ไม่พูด
ไม่งั้นนะโถ
เพื่อมันจบ
เรื่องกลับนี่ขยับสมุด
เออ
แล้วบางคนบอกว่า FC โยง
ทาสีอะไรล่ะครับ
ถ้า FC ไม่โยงหรอกถ้าเขาไม่พูดในไลฟ์เขาเอง เดี๋ยวเอ่ยถึงจอยเองไง
บางทีก็ติดกันเองนั่นแหละ สีนี้ได้ไหม
นั่นแหละ อย่างที่เห็น ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก
ใช่คุย
สีเข้มอยู่นะ
แค่เดือนสองเดือนจะให้เขาเป็นแฟนแล้วยิ่งมารู้
สวยอยู่นะ แต่แม่ไม่ได้แบบใช้มือถูไงมันเลยดูแบบ
ยิ่งมารู้ยิ่งมารู้อย่างเงี้ย
สีแดงไปอะไรเงี้ย
ให้จอยคบยังไง
เดือนสองเดือนไม่รู้จักอะไรกันเลย
ใช้มือลูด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 อ่ะ สวย
จะให้ตอบตกลง
นานๆเร็ว
เม็ดเหรอ
จอยบอกแล้วว่าจอยเป็นคนเก็บข้อมูล
ติดีด้วยเนี่ยมาดูดิ มันทาตั้งแต่
ยิ่งกว่าโคนันก็จอยนี่แหละ
มาจากโรงพยาบาล
ก็คืออยู่ได้ทั้งวัน
น่าจะ เรียกว่าลิปขี้เหนียวอะ
เลิกคุยเดี๋ยวโรคกระเพาะกำเริบอีก
สวยเอ้ยสวยอยู่นะ ลิปขี้เหนียวไงอยู่ทั้งวันเตี่ยทาตั้งแต่
ไม่ใช่
อืม
ออกมาจากโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
มึงทาข้างบนหน่อย
อืมเลิก
ไม่ชอบทาปากข้างบน
กินยากินยากินยาเดี๋ยวโรคกระเพาะกำเริบ
อืม คือ
ความเครียดโรคกระเพาะ
จะบอกแล้วว่า
เออสวยอยู่พอดีอ่ะตาเราทาสีนี้
เดี๋ยวที่
อะไรนะเหมือนอย่างที่จอยบอกอะว่า
ปากแห้งไม่กินน้ำ
อืมอืม
สุดท้ายคำพูดก็กลับมาฆ่าตัวเองอะ
โอ้ย
ทุกอย่าง
ต้องใช้มือใช้มือไม่งั้นมันไม่มี
บ่รู้เรื่องรู้ราวอีกบ่รู้เรื่องรู้ราวอีกแล้วไปล้าง
ปาดปาดเออ เอาแล้ว
อะไร
ครับ
ก็ปากไม่เห็นมีอะไรเลยปกติ
ต้องชอบไปล้างฉันด่า
ครูมา
ด่าเก่งจริง
ตะวันเขายังไม่ได้คบกับมึงเขานั่งแต่งหน้าหน้ากระจก
ใช่
อ้าว ทำไมไม่บอกเพื่อนตั้งแต่แรกบอย
ใช่ ครับ